ตรงนี้เราใช้เป็นโครงสร้างไซส์ L ตามสเปคบริษัทของเราไซส์ L ยังไง สังเกตได้ง่ายเลยก็คือจะเป็นเหล็กหกคูณสองวิ่งเป็นเหล็กอาเส ด้านนอกเป็นกรอบของหลังคาทั้งหมดเลย ส่วนอาเสหลังรางน้ำตรงนี้จะใช้เป็นขนาดสี่คูณสองเหล็กจันทันเราจะใช้เป็นขนาดสามคูณนิ้วครึ่งระยะแอดจะไม่เกิน เก้าสิบ เซน ส่วนเหล็กแปรตรงนี้เราใช้เป็นเหล็กขนาดนิ้วคูณนิ้ว ระยะแอดจะไม่เกิน หกสิบ เซน ตรงนี้เราจะวิ่งเป็นเหล็กแปรคู่เลย เพิ่มความสวยงาม มาในส่วนของกันสาดฝั่งตัวหน้าบ้านกันบ้าง ตรงนี้เราก็ใช้เป็นตัวแผ่นเดียวกับตัวโรงรถเลย ก็คือเป็นแผ่นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟม ท้องสีฟอยล์ โครงสร้างหลังคาเราจะใช้เหมือนกันทั้งหมดเลย ก็คือใช้เป็นโครงสร้างไซส์ L ใช้เป็นเหล็กหกคูณสองอาเสด้านนอก อาเสหลังรางน้ำเราใช้เป็นขนาดสี่คูณสอง ส่วนเหล็กจันทันเราก็ใช้เป็นขนาดสามคูณนิ้วครึ่ง เหล็กแปรเราใช้ขนาดนิ้วคูณนิ้ว ไฟกล่องเหลี่ยมเหมือนกันเลย สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านภูริพามสามโคกปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูงานหลังคาโรงจอดรถกันที่จะต่อเติมยังไงให้เข้ากับตัวบ้าน และดีไซน์แบบนี้เป็นที่นิยมกันอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยก่อนยันปัจจุบันจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ ต้องบอกก่อนว่าหลังคาสไตล์แบบนี้เป็นที่นิยมกันอย่างยาวนานอย่างมากๆเลย ก็คือจะเป็นหลังคาตัว L หรือว่าจะเป็นหลังคาในรูปลักษณะเนี่ยที่เหมือนเป็นตัว L นั่นเอง ก็คือแบบนี้เลย ถ้าเราจะทำแบบหลังคาเต็มพื้นที่เลยได้ไหม ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนตรงนี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าแสงแดดเนี่ยมันจะส่องผ่านตัวบ้านชั้นหนึ่งเนี่ยได้ไม่เต็มที่ ถ้าใครที่ต้องการที่จะปลูกต้นไม้หรือว่าจะตากเสื้อผ้า หรือว่าอยากให้มีแสงแดดเนี่ยเข้ามาส่องเนี่ยผมแนะนำให้ทำเป็นหลังคาตัว L แบบนี้จะดีกว่านะครับ มาในส่วนของงานต่อเติมหลังคาของเรากันบ้าง ในส่วนนี้เราใช้เป็นแผ่นเมทัลชีท พี ยู โฟม ท้องเรียบสีฟลอยหรือสีเงินนั่นเอง ก็สามารถเลือกสีได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีฟลอย สีลายไม้ หรือว่าสีโมโนแกรมที่เป็นแบบว่าสามมิติ หรือว่าสีอื่นๆสีดำก็ยังมี หรือว่าจะเป็นแผ่นด้านบนแผ่นตัวเมทัลชีทเราก็สามารถเลือกสีได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นพวกสีเทาสีดำอะไรประมาณนี้ สามารถเลือกสีให้เข้ากับตัวแผ่นหลังคาของตัวบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับมากันต่อกับงานโครงสร้างหลังคา ตรงนี้เราใช้เป็นโครงสร้างไซส์ L ตามสเปคบริษัทของเรา ไซส์ L ยังไง สังเกตง่ายๆเลยก็คือจะเป็นเหล็กหกคูณสองวิ่งเป็นเหล็กอาเส ด้านนอก เป็นกรอบของหลังคาทั้งหมดเลย ส่วนอาเสหลังรางน้ำตรงนี้จะใช้เป็นขนาดสี่คูณสองเหล็กจันทันเราจะใช้เป็นขนาดสามคูณนิ้วครึ่ง ระยะแอดจะไม่เกินเก้าสิบเซน ส่วนเหล็กแปรตรงนี้เราใช้เป็นเหล็กขนาดนิ้วคูณนิ้ว ระยะแอดจะไม่เกินหกสิบเซน ตรงนี้เราจะวิ่งเป็นเหล็กแปรคู่เลย เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความโมเดิร์นให้กับตัวบ้านอีกด้วย เพราะว่าตัวบ้านเนี่ยก็เป็นสไตล์โมเดิร์นอยู่แล้ว เพิ่มงานหลังคาเข้าไปเนี่ยก็เพิ่มความสวยงามอย่างมากๆเลย มาในส่วนของรางน้ำตรงนี้เราใช้เป็นขนาดแปดนิ้วตามสเปคบริษัทมาตรฐานบริษัทเลย เราใช้ ขั้นต่ำเนี่ยคือแปดนิ้ว ตรงนี้เป็นรางน้ำสแตนเลสสามศูนย์สี่ แล้วก็บวกด้วยท่อ พี วี ซี ขนาดสามนิ้ว หมดห่วงเรื่องน้ำล้นรางหรือว่าน้ำระบายไม่ทัน ถัดมาตรงนี้ไฟแสงสว่าง ไฟแสงสว่างเราใช้เป็นไฟกล่องเหลี่ยม สามารถเลือกแสงสีได้เหมือนกัน ไม่ว่าเป็นแสงสีขาวหรือแสง warm white ไฟกล่องเหลี่ยมก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีดำหรือว่ากล่องสีขาว หรือว่าถ้าไม่ชอบแบบเหลี่ยม สามารถเลือกเป็นแบบกลมได้เหมือนกัน ต่อมาเรื่องการรับน้ำหนักของหลังคา ตรงนี้เราใช้เป็นเสาแผง ด้านหน้าเราใช้เป็นเสาแผงทั้งหมดสองชุด เสาแผงจะประกอบด้วยเหล็กสี่คูณสอง สองเส้นจะอยู่ด้านนอก แล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้วห้าเส้นอยู่ด้านใน สามารถเลือกดีไซน์เสาแผงได้เหมือนกัน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คืองานฐานราก ตรงนี้เราลงเป็นฐานรากไมโครไพล์ทั้งหมดสองหลุม ด้านหน้าคือเรารับเสาแผงทั้งหมดเลย ตรงนี้เราจะตอกลึกลงไปประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตร แล้วก็ทำ footing ขนาดอยู่ที่ หกสิบคูณหกสิบคูณหกสิบ นะครับ อ่า หกสิบคูณหกสิบคูณหกสิบ คืออะไร เราจะขุด footing ลึกลงไป หกสิบ เซน และเราก็จะขุดด้านข้างเนี่ยออกไป หกสิบ เซน ก็คือกว้างคูณยาวเนี่ยทั้งหมด หกสิบ ก็คือ หกสิบคูณหกสิบคูณหกสิบ นั่นเอง แล้วเราก็ใช้เป็นเหล็ก ดี บี สิบสอง ในการทำ footing นะครับ มาในส่วนของกันสาดฝั่งตัวหน้าบ้านกันบ้าง ตรงนี้เราก็ใช้เป็นตัวแผ่นเดียวกับตัวโรงรถเลย ก็คือเป็นแผ่นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟม ท้องสีฟอยล์ โครงสร้างหลังคาเราจะใช้เหมือนกันทั้งหมดเลย ก็คือใช้เป็นโครงสร้างไซส์ L ใช้เป็นเหล็กหกคูณสอง อาเสด้านนอก อาเสหลังรางน้ำเราใช้เป็นขนาดสี่คูณสอง ส่วนเหล็กจันทันเราก็ใช้เป็นขนาดสามคูณนิ้วครึ่ง เหล็กแปรเราใช้ขนาดนิ้วคูณนิ้ว ไฟกล่องเหลี่ยมเหมือนกันเลย แล้วในส่วนของเหล็กค้ำหลังคาตรงนี้เราจะใช้เป็นแขนค้ำแผง แขนค้ำแผงจะประกอบด้วยเหล็กสี่คูณสอง สองเส้นจะอยู่ด้านนอก แล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้วสองเส้นจะอยู่ด้านใน สามารถเลือกดีไซน์แขนค้ำได้เหมือนกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงานดีไซน์หลังคา โรงจอดรถหน้าบ้านสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจจะต่อเติมบ้านกับทางเราก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ